โอสบายดีพี่เนองมาแหว่สือบังโมมาแวะสือบังโมพี่เนาอ้มันจะมาก่หย่พี่นาองอยู่น้องเขียนพี่นาองอ้ยนอาลายเลยตอนแรกคอยคันฝาพ่ออันเจ้าของสวนทีแหว่ในสวนนี่เงื่ออือดอยอ๋อดอยมนหลบยากคนเนาะฝนตกเนาะ phì nhộng ấy, siêng đi sòng sai mẹ nị. Oh ừ, ừ, khai bạc ấy. Ừ. Ba, bạn cái đại là phì nhộng nổi. nói là một Con gà của ในเบ่อในบอ่ <c oughs> บอในซองน่วย <c oughs> อู้ยเงาหน่วยใหญ่เลยพอดเพื่อนเราพี่น้องเลยมันต้องเข้าได้ลูกนี่ โมงใหญ่พี่น้อยตั๊กแลกวได้ิยังมีได้หลายกมได้ว่าซองลูกว่ได้พี่น้อยวัได้เอลูกนัก อันนี้ทีมาผ่าสูา่สารยิ้มบลว่าสีแดงหรือบลูแดงเนาะพี่นนอะกาขอบใจหลๆยๆเดอร์ฐาูหูบ่งฐานผู้ชมที่ให้กำลังใจไก่มาตลอดแล้วกะ็ขอบคุณขอบคุณ้อยขอบกับใจอ่้ายทาง USA เนาะที่มีเมตาหล่ะจากใจบุญลวก็ขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างขอให้้าย ประสบความสำเร็จแล้วกันขอให้อายจงมีแต่ความสุขความจเจริญขอให้อายปลอดภัยว่าที่ไปใส่มาใส่ก็ตามเนาะว่าวเห็นยังทำยังก็ตามเน้องสาี้ยไปล่ะ,ะ,ละอุ้มสองอันเลยวะอุ้มได้วง

เราเละแล้วนกโค่นลงหางคว้ามูอมุ่งในวิญญาณนกโค่นลได้ใหญ่เลไดกโค่นลงใหญ่เลยเนกมนาก็สืได้ฉันนี่ันดิเมืนอะเออโการ้องนาเบสฉัดักยอมักแดงเนียหักย้อยวผักไลักตัววันวันนี้ว่าตัววันตัวเอโหดเลยว่ะุยอะไรันคุยให้นะ สบายดีพี่น้องกระตูงเน็บขีแฮ่เอ้มนี่มืหงายเเสียเียก็สามพูดก็มือหญู่ดกับมันเจามันบาดได้กัมอหเาเมไร่อาดกับมันเจาับมืช่็มองามูใหญ่หน่วยจะได้ดีเนาะเปียนเ ป้าบอกเป็นเวียกเป็นงานนั่งเรียวน้ากระดาษมาแล้วแบบป้้โหใกินเล่าคุณบ่โหอันนันคือใหญ่อันนี้คือน้ออผู้้อนผู้น้ออันนี้จโพดใหญ่จโพดใหญ่อ่าขนาตางามขนาดเนาะ น่าตาดีปานงามคือก n น e ับคน e ูงแล้วจะ u านงามคือกันเลยปานงามพะเถอะมีเงินแน่นอนสิหายจเสียแต่บ่มีงนติกระเป๋าเดี๋ยวนี้คนปาก็งามคนซื้อมาก็ล่อเว้ยมีอยู่นติกระเป๋าตวมันเป็นเงินตัวนี้จบ่ได้เอ้ยมา่มันเป็นเงินเกบสิเว้ยจาอีก เกมๆไปเกบมาเมือนาวยุ่ยยยเกมบมาก็ไม่ไดพอกกูอไม่ัองเนเก็บแต่่ากเงินเกคล็ดนะเงินเอาหุ้โมแฮงที่่ยทัานได้หดน้ำหรือโมแฮงใส่ก็ใส่ปี่ยนเห็นงานจำบายนังเชิเวินบ่จะมได้เห็นงานป้อนนาห่อยพรยว่าสั้นกูปานะครับเราอ่นพังกคือชาชานั่นคือแนวนี้ั่น น่นก็เป uh, like yeah, like ็นป yeah, no, ่าแ่ต okay. ่ดันี่ขันพูดเุันี้นดนี่แรเราอใจยุ้ยเราเคยเป็นกรรมกรเขาขันใช้เหตง้นยแรมันแหลมเราเป็นกรรมกรเราใจจะบุกมนเลยเอาีนั่งไปมานงโมมยพนักางคงคามดีขีดลายอุกมอสมอเลยมอสเจอบอมีที่มอยุ้บเวลาเนี่ยมายูเนะ ลูกทีมาหนึเียรเป็นยังีเกยทับัแล้วจะไม่วิ่งได้ออกจากคือไม่ทาวะเผานี่แก็ได้เงียบมาโอ้ยแงงเป็นไงนบพี่ไปซ้อนแขนร้อยน้ายแล้วผมมีาม้องการัวพี่ที่ยหายลยนีแรกทันแขนร้อยน้าเหมือนเป็นไงจะบกให้น้าใสไเงียบ่า เคน่ะมันคากระพาันจะคลย่เลยเรื่ือกน่ะผ่านนี่ผูใหญ่ใจนี่มาสอนให้มึงร้อยจากสร้อยจากซี่น่นคันพิดแล้วโทวนั้นจะโคตรให่โคตรใหญ่เพราเป็นายโลยบาดนี้สอนสอนแต่เนี้ยสอนเด้อมบอแล้วสอนคือว่าดิผู้ใหญ่จะเท่านหได้ลไกเมงบ่ ยิ่งไบอกหญ่แ่นวซ้อนแ้วอย่างซอนแนซอนเออขั้นแนวอันเป็นตาซ้อนอย่างนี้จ็กซี่จ็กซี่้อนไหมันจะมีงานได้มีงงานะับสรุปแล้ค่ะนน้ำสิไง้เป็นปะทาวคอนกัเป็นเคยสะกอนากี่กเป็นปะทาวนเป็นบ่เป็นะทาวนเดี๋ยวผมน้ำาไหลทวนตัวนี้ นายสบายไหมไม่มีเง no! ินหอเงินฉัน <necessary> น <ain> ่ะติไห้เนะข้นมาน่ะมี่มี่เขาจับมากกายได้โล่แป้งแป้งแป้งเอาไปเอาวิดีโอวอาสเดีี่าผมหลปยา่เลยสไมาจัใจูดเลยจีนไทยไงทีหมดจบัรยปิดไว้แล้วเปลี่ยนีก็พแล้วันี่ยนาะ กินหมดหมดฮัสบายดีพี่น้องกินมังงูน้อยเด้อเฮามอ้ใหญ่มูใหญ่อพดเบิ่งขากินได้พี่น้องมันตาแส่บีแต่ว่ามนนี้จะภาใจดีเรียงดีมันนี้มีมังงูใหญ่ใากินพร้อลาเล็ว่าตกอกไปเบ้อเออน่พว่าจะบ่บอกแล้วน่บอกช้อนเนียช้อนเนี้ยมช้อนต่อมาชอนเฮ้ยนะจาภาพหลอใจดีเลยรอยงบอกไปน้องไปกินไนีี่แหละเพิ่น

วาวนนั้เบื้เบิ้งคีบอันนั้นเนาะเคยคบนะอันนั้นนะดึดล่งนจะจะไปนอนเบ่อไเบิ่เนี่ยเบิ่อเบ่อเบอืเบิ้งคิบเบิ่เราต่นอน้าเก่าล้านกว่้อนล้านกยม่คดงเดียวกัน่่ยาอนนี้มันทา้ะเป็าีเปล่มันมาขีต้มพี่น้องถ้ต้อง เด็อถทุยล่างแฮนเธอไหนน้อยหนึ่งเป็นคนแพงหมดเนาะเม่อกี้ซื้อเตงโมมากนี่ไก่ยังห้องวัได้เอาหมวกไปได้ถอดหมวกเอาห้องห้องมากเต็งเพื่อนกี่ดินมาที่น่อยมันใส่ซองหน่วยวัได้ไก่ซื้อมาทั้งหมดสามหน่ยวยไม่หรอกสามหน่วยแต่ไฮเอ็นและเท้าหน่วยหนึ่งอยู่ขาทางอยู่ญาติพี่น้องเนาะเฝืน เห็นฝ่นกลุมลูกกลุ่มร้านมาไชโปกลุมร้านมาใชโปก็เลยเห็นฝุ่นก็เลยไก่ก็เลยหายฝุ่นมันอยู่กันแน่งเข่ารับร้านคนหนึ่งเนาะไก่ก็เลยหายฝุ่นหน่วยหนึ่งาวไปซื้อฟามหน่วยทั้งมดเทียต้อง้นี่ะ้เ่นรอนี้ น่อยเซเหลืออนหน่วยหนึ่งได้นะจคเหือนอุ้มร้านเอยใช่ไหมเะนอกอีแม่ลูกพี่ลูกี่ลอ้ยลูกนอกลูกพี่ลูกนอก ้ล <ừ> ่างหน่อยนึง่างหน่อยนึงยังมีเอาตี่ต้มมามันชาโกบมกับเพงเหรีเปลี่ยนย่งน่อยเนี่เปลี่ยนย่างหน่อยเวะเจ้าคนี้เหรอเจ้าีวันนี้นักว่เปลี่ยนย่างหน่อยนะคอมม้ตั้ง เอเดูกันข่าน <deal> like ึงไปได้ได้ได้ดูขางานแล้ว่าถ้าวาใส่ยางหน่อยได้ตกแต่งใหม่เลยเนาะติดใส่ยน่อยไดินาดไม่หักใส่อเวัวใหม่ใส่เบิ้ลใหม่เบิ้ลนะโอ้เบิร์ไรสามพันบาทบาท ยาเงินเงินขอนใส่เลยนะ <c oughs> กันขโมยเห็นผมนุ่งก,กินกระใสได้ปุ๋ยแม่มาสางไม้ตุงเทพบุมจ้าเนไปถ่มตรงไหนเดี๋ยวนี่ฮะนุ่งนั่นหลดนั่นใส่กันขโมยหลดมั่นละจ้าโม่ไปถ่มตรงไหนเดี๋ยวนี่นะเห็นใส่ในบนหึงบัได้ได้ ป่าบ่ขนนั้มอสส์ตกี้เราไอซีกัใช่ห็นอนหกอนสล้นากระตอกงเวไ่ดัน้านี้ีี่หมดเ็โต๊ะว้าเื่อไอ้ซีอินอีเห็นลูกเสียมันอีนฮะบกเป้าเอาเป้าเมื่อนน้ำเป้าตื่นนอนมาก ยังเลยซีอยางก็ที่ไปหาเห็นนี่ชนี่เห็นอยู่ทางไปองเรียนอนุบาลเออเอยาทางไปองเงียนองเียนอนุบาลมันยาไปเรื่อยตื่นมาเลยออกจากเพื่อนเลยเออไปใช่ไหมอ๋ คนอยู่ก็ไปนะคนเดียวเราโหลดไปซ้อมนะแป๊บเดียวนะเราบริไปถึงเราปลาโหลดถ,ถา่ถายเยอะวะกินข่าอ,อยู่หมอกินข่าอ,อยู่บ่น่ะหมอ,หมอกินข่าอ,อยู่บ่น่อยกินแล้วเรไปเลยกินแล้วไปเลยงานกระห็นหมือนฮะก็ห่อจนจึหันอ,อยู่แล้วแงหน้าตาเรา คอยเป็นตะเปลี่ยนหรอคอยไปเห็ดาำลาแหล่ะมีอสี่ผอมเปิดห่านเองเราในบ,บ้านเท่านี้อยู่หนกปีหนึ่งลำลานเลาลนาะ